อาจเป็นหลักฐานนิดนึงแล้วกัน ก็คือเดี๋ยวจะชี้แจงใบงานนะคะ คือใบงานเนี่ยเขาให้อธิบายโครโมโซมโครมาติดโครมาติน DNA ใช่ไหม พวกพันธุศาสตร์ต่างๆนะคะ ก็คือที่จริงลืมไปว่าต้องส่งใบนี้ให้เนาะ ก็นักเรียนอะสามารถไปหาเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ คือที่ส่งไปให้เนี่ยมันเป็นแนวนอนเนาะ ก็ทำมาเป็นแนวนอนจัดรูปแบบกระทำข้อมูลใหม่อะค่ะนักเรียน แบบวาดเองใหม่เนาะ ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เขียนอธิบายมาด้วยว่าโครมาติดโครมาตินคืออะไร DNA คืออะไรนะคะ อะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวคุณครูจะส่ง หน้าเนี้ย ไปให้ โอเคไหม เดี๋ยวครูจะส่งหน้าเนี้ยไปให้นะคะ ก็คือให้นักเรียนไปหาเพิ่มเติมมาอีกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นอะ สิ่งที่เกิดขึ้นอะมันมีอะไรนักเนาะ ขอพูดนิดนึง วันก่อนอะไปอ่านมา อีกแล้ว เมื่อวันก่อนอะไปอ่านมา เขาบอกว่าโคมาตินอะโทษปากกาหล่น โคมาตินอะเขาค้นพบโคมาตินในการจัดเรียงรูปแบบใหม่นักเรียน คือปกติเราจะรู้ว่าโคมาตินมันอยู่ตรงกลางใช่ไหม อันนี้พูดอย่างรวดเร็วเนาะ งานวิจัยใหม่อ่ะเขาค้นพบว่าโคมาตินอ่ะจะอยู่ติดกับเยื่อหุ้มนิวเคลียส แล้วก็มีโคมาตินอยู่ตรงกลางอ่ะนิดนึง แต่เขาบอกว่าไม่ใช่ทุกโคมาตินที่จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันอะเราก็ยังใช้โมเดลเดิมได้ เข้าใจไหมแบบว่ายังใช้ที่มันอยู่ตรงกลางได้อะไรประมาณนั้น นะคะ ก็เดี๋ยวครูส่ง ภาพอันนี้ให้ใน ไลน์เนาะแป๊บนึง เอาเป็นรูปภาพดีกว่านะคะ แป๊บนึง ชั้นม.3 แล้วก็แชร์ อันนี้นะคะ อันนี้คือชิ้นงานที่สั่งไปเนาะให้อธิบาย คือครูบอกครูไม่มั่นใจว่าครูให้อธิบายอะไรนะคะ ลืมจริงแต่คิดว่าคงเป็นอธิบาย DNA โครโมโซมหรืออะไร อธิบาย DNA ให้นักเรียนวาดภาพแผนภาพ DNA ของ สิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือพวกนี้หรือนักเรียนจะเพิ่มเติม ฟังนะ พอเป็นคำว่าสิ่งมีชีวิตอะเพิ่มเติมได้ไมโอซีส ไมโทซีส หรือว่าโครโมโซมในสัตว์ต่างๆ ถูกไหม เพิ่มได้หมดเลย ก็พยายามลองทำมาครูอยากรู้ว่า หลังจากกระบวนการเขาเรียกว่าไงหลังจากกระบวนการเรียนมาทั้งเทอมแล้วเนี่ย หมายถึงพันธุศาสตร์เนาะเรียนมาครึ่งเทอมแล้วเนี่ยนักเรียนได้ อะไรไปบ้างนะคะ ก็ลองเขียนมา นักเรียนอาจจะแบบโอ๊ยหนูไม่เห็นครูจะสอน DNA ตรงไหนครูพูดไปแล้วว่าครูเอามาไอ้นี่เฉยๆให้มันครบเนื้อหาเฉยๆแต่จำเป็นจะต้องรู้ขนาดนี้ไหมก็ไม่นะคะ เดี๋ยวครูจะลองส่งอันอื่นที่แบบว่านักเรียนจะเขียนเพิ่มอันไหนมาก็ได้เนาะเดี๋ยวครูจะพยายามส่งไปเนาะ โอเคหรือว่าตอนนี้นักเรียนน่าจะมีหนังสืออยู่กับตัวเนาะก็อันนั้นก็เขียนลงมาก็ได้ เกี่ยวกับ DNA นะคะอะไรคิดว่ามันเกี่ยวกับ DNA ก็เขียนลงมาละกันโอเคประมาณนี้มีแค่นี้แหละเดี๋ยวจะพยายามลองส่งไปให้ในระหว่างคาบนะคะว่าควรจะทำอะไรนะอันนี้ครูมีประชุมอยู่เนาะประชุมกับครูเอนี่แหละ โอเคขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟัง บ๊ายบาย